สวัสดีครับ ผมช่อง I OIL Channel นะครับ วันนี้จะพาไปชมการเตรียมงานของการจัดงานยุทธหัตถีนะครับ ที่จะมีวันที่ 17 นี้ครับ ที่ดอนเจดีย์ครับ เดี๋ยวตามผมกับแฟนไปเลยนะครับอันนี้เดี๋ยวเราก็จะพาเดินไปนะครับ ในประตูทางเข้านะครับ ผมนี่เป็นสีขาวนะครับ เหมือนสมัยอะไรนะ สมัยพระนเรศวรมหาราชนะครับผม อันนี้เราก็เดินไปแล้วนี่ฉากเบื้องหลังครับ นี้เราก็มาใกล้ถึงแล้วครับ นี่ ที่สนามฟุตบอลดอนเจดีย์นะครับ ผมนี่แฟนผมเดินนำมาแล้วไปนี่ หนูฝั่งนู้นฝั่งนู้นรู้ป่ะ รู้ป่ะที่อะไรฝั่งนู้น นู้นพม่านะครับ ส่วนไทยอันนี้นะครับ ไทยตรงนี้ครับ
ชมบรรยากาศนะครับ โดยรอบของสนามฟุตบอลนะครับ ที่จัดยุทธหัตถีนะครับ จะมีงานเริ่มวันที่ 17 นี้นะครับ อย่าลืมมาเที่ยวนะครับที่ดอนเจดีย์นะครับ สุพรรณบุรีนะครับผมมีของกินให้มากมายแล้วครับ มีการแสดงหลากหลายเลยนะครับ ฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับ 17 นี้นะครับ เจอกันนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับอำเภอดอนเจดีย์นะครับณยุทธหัตถีนะครับผม แล้ววันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามคลิปได้นะครับ คลิปต่อไปนะครับ เราจะอัปเดตมาเรื่อยๆนะครับผม ฝากติดตามนะครับ ช่อง I OIL Channel เลยนะครับ หรือช่างภาพสุพรรณบุรีนะครับ ฝากทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ
อือหือสุดยอด นี่สาวพม่าใช่ไหมครับ
ใช่
พูดพม่าให้ฟังหน่อยครับอยากกินเปรี้ยวอยากกินเปรี้ยวใช่ไหม
ใช่แหละ